สวัสดีครับ มาพบกันแล้วนะครับกับ Isuzu มหานครสาขาศรีนครินทร์วันนี้มาพบกับผมนะครับเซลกรที่ประจำสาขาศรีนครินทร์ วันนี้เราก็ มาแนะนำรถ เป็นรุ่น M สี่ประตูยกสูงตัวท็อปสุดนะครับของเราวันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น M รุ่น M ตัวปี สองพันยี่สิบสาม ให้อะไรมาบ้างเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งเลยก็เป็น Magic Eye เหมือน ระบบเบรก เอ ดัส ของ New X ให้มากับเจ้าตัว M แล้วนะครับตอนนี้ ในราคาที่ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว M จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นรุ่น M เครื่อง สามจุดศูนย์ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับมาเราไปดูเลยว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง หลักๆนะครับที่เป็นล้อแม็กก็จะให้เป็นแม็กสิบแปดนะครับลายใหม่ สวยงามนะครับยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ครับแล้วก็จะมาดู ภายในเลยดีกว่าเพราะว่าตัว ปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็จะคล้ายๆกันจะเพิ่มเติมให้มาเป็นตัว เอ ดัส นะครับช่วย เบรกนะครับ ก็จะได้เป็นเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะฟูแม็ก ให้เหมือนเดิมฝั่งคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ อ่าแล้วก็หน้าจอ เก้า นิ้ว แอร์ดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวานะครับ พวงมาลัยหนังสวยงาม แล้วก็จะให้เป็นตัว เอ ดัส นะครับ Magic Eye ข้างบน อ่าตัวนี้นะครับจะ ช่วยให้ เบรกเองอัตโนมัติ ถ้าเราไม่เบรก รถ ก็จะเบรกให้ ครับผมตัวนี้ เพิ่มเติมขึ้นมา ในระบบเป็นรถกระบะตัวท็อป รุ่น M เท่านั้นนะครับที่จะมีระบบ Magic Eye นะฮะพวงมาลัยก็จะประมาณนี้ มัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลย ครับ รุ่นนี้นะครับดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ อ่ะมาดูข้างหลังไหม อ่าครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับไฟท้าย แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นสีเทาดำขอบเป็นเทาเทาดำนะครับผมรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น M มีกล้องถอยหลังให้ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับถอย แต่ตัวนี้ยังไม่มี ตัว kick sensor เพราะว่าเป็นกระบะใช่ไหม ก็เลยไม่มี <laughs> ยังไม่ให้ ยังเปิด manual นะ เปิด manual ครับก็ถ้าเป็นรุ่น M นะครับถ้าลูกค้าสนใจ จะสอบถามกันเข้ามาในหน้าเพจหรือตามลิงก์เลยนะครับของ Isuzu มหานครสาขาศรีนครินทร์ ของเราก็จะเปิดบริการทุกวันนะครับฝ่ายขาย เปิดบริการทุกวันเลยก็คือเดินทางมาง่ายนะครับติดกับรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าศรีนครินทร์สามสิบแปดอ่ะเนี่ยรถไฟฟ้าก็มาแล้ว เปิดวิ่งแล้วนะครับ สวยงามคือเดินทางทางสะดวกเลยติดกับถนนใหญ่เลยนะ เลยหน้าซีคอนมานิดนึง ติดกับ ไดนาตี้นะครับ เป็นขายอุปกรณ์เครื่องเรื่อง ก็เลยมานิดนึงก็จะเป็นอีซูซุมหานครแล้ว ก็จะเจอกับผมทุกวันนะอยู่ที่นี่แหละไม่ไม่ไปไหน ประจำทุกวันเลย ครับ ที่รถที่โชว์รูมเราจะมีหลายคันนะช่วงนี้จะมีมีทุกรุ่นเลย มีรุ่น มิว เอ็กซ์ มีรุ่น M รุ่น แอล ดี เอ ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นแต่หลักๆเราก็จะมีตัว M ที่มาโชว์ให้ดูก่อน ครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้านะครับเราจะ มาเสนอ present ตัว เจ้า แฟนทอมนะครับ มิว เอ็กซ์ ตัวตัวแฟนทอมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนคลิปนี้ก็คือจะเป็นตัว M นี่แหละครับ ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ